เพราะความตาย กับภาษีใครก็หนีไม่ได้ครับผม ดังนั้นเราจึงควรวางแผนครับ ก่อนตายให้ไม่เป็นภาระลูกหลานไม่ว่าจะเป็นภาษีมรดก หรือ ค่ารักษาพยาบาลเจ็บป่วยพิการและ การประคับประคองวาระสุดท้ายก่อน bye bye ครับผม ที่สำคัญกว่านั้น ภาษีที่เราหลีกหนีไม่ได้ เราก็สามารถจ่ายแบบน้อยๆช้าๆนานๆได้ด้วย ผลิตภัณฑ์ ซัมซุงบำนาญ 85/60 ชำระเบี้ยจนถึงอายุ 60 ปี ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 300,000 บาท ที่สำคัญไปกว่านั้น ความคุ้มครอง ก็เพิ่มขึ้น ตามกาลเวลาครับผม หมดกังวลครับ หากเราต้องตายและภาษีที่ต้องจ่ายนั้น จ่ายน้อยๆครับผมไปดูตัวอย่างกันเลยครับ ซัมซุงบำนาญ 85/60 ชำระเบี้ยจนถึงอายุ 60 ปี รับเงินบำนาญจนถึงอายุ 85 ปี ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 300,000 บาท ทุนประกันเริ่มต้น 1 ล้านบาท เพศชายครับพิมพ์รหัส BM ตามด้วยอายุครับ เพศหญิงครับ พิมพ์ BW ครับ ตามด้วยอายุเช่นกันครับผม ทุนประกันเริ่มต้น 1 ล้านต้องการเพิ่มทุนประกันไป 2 ล้าน ก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับตาม ด้วยตัวเลข 2 ได้เลยครับผม จากตัวอย่างเพศชายอายุ 37 ปี ทุนประกัน 3 ล้านบาทนิดๆนั้นชำระเบี้ยประกัน 200,000 บาท รหัส CF BM 37 เท่ากับ 3 ชำระเบี้ยประกันจนถึงอายุ 50 ปี ความคุ้มครองชีวิตก็เพิ่มขึ้นปีละ 10% จนถึงอายุ 60 ปีครับ สูงสุดที่ 200% ครับ จากนั้นครับหยุดชำระเบี้ยครับ รับเงินบำนาญเป็นเงินจ่ายคืนครับ 12% ของทุนประกัน 3 ล้านนิดๆครับ จนถึงอายุ 85 ปีครับผม ตรงนี้นั้นการตีจ่ายที่ 15 งวดครับผม ไปดูในส่วนของตารางมูลค่ากันหน่อยครับ มูลค่าเงินเวนคืนในปีกรมธรรม์ที่คุณลูกค้าท่านนี้นั้นอายุ 59 ปีนั้น สูงถึง 5,212,813 บาทนิดๆเลยครับผม ในขณะที่ชำระเบี้ยประกันมาเพียง 4,600,000 นั้น จะเห็นได้ว่าส่วนต่างหรือผลกำไรจากการเก็บเงินผ่านผลิตภัณฑ์ทางการเงินนี้นั้นสูงถึง 612,000 เลยนิดๆครับผม และที่สำคัญไปกว่านั้น หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันหรือฉุกเฉินต้องการเงินสำรองยามฉุกเฉินก็สามารถนำมาออกได้ตลอด ผ่านแอปพลิเคชัน Samsung Life ครับ นอกจากนั้นหากเกิดเสียชีวิต ก่อนรับเงินบำนาญนั้นก็ยังคงรับความคุ้มครองชีวิตสูงถึง 200% ของทุนประกันเลยครับ และที่สำคัญไปกว่านั้น ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีและผลตอบแทนที่ออกจากผลิตภัณฑ์ทางการเงินนี้นั้น ก็ไม่ต้องเสียภาษีเลยครับผม คุณลูกค้าสนใจผลิตภัณฑ์แบบนี้นั้น พิมพ์หนึ่งในช่องแสดงความคิดเห็นครับ เดี๋ยวพี่โก้ติดต่อกลับ หรือต้องการตรวจสอบอัตราเบี้ยประกันตามอายุคุณลูกค้านั้น ก็พิมพ์รหัสในช่องแสดงความคิดเห็นเพื่อดูอัตราเบี้ยประกันและรายละเอียดได้ก่อนเลยครับผม ใช้ชีวิตให้มั่นใจมั่นคงมากกว่า วางแผนการเงินภาษีด้วยประกันชีวิตที่เพจ ประกันชีวิตเพื่อหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับ กดแบ่งปันและกดติดตาม เป็นกำลังใจไปก็ด้วยนะครับ และสมัครฝ่ายขายผ่านช่องทางออนไลน์ทั่วประเทศครับผม อีกหนึ่งทางเลือกที่ชาญฉลาดกับการแก้ไขปัญหาสูงวัย ให้สุขใจแท้จริงได้ที่นี่ที่เดียวครับ พบกันทุกวันที่หน้าไลฟ์สด ห้ามพลาดกดแชร์เร็วๆ